จ้า <laughs> กุ้งเฮีย จ้า ก็มาพ้อกับผู้สาวไทเหลือพาเลาะอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้ ไปย่างตลาดมา ไปพ้อกุ้งเต้นจ้า เรื่องกุ้งมันยังเต้นอยู่เลยนะ โอ้ นึกว่ามันตายแล้ว ยังบ่เห็นเนาะ จ้ะ เรามาทำการกิน โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วแหม กุ้งเฮีย โอ้ย น่ากิน อร่อยแบบเผ็ดๆ เห็นบ่ น้องดิ้นก็ตะกี้นะ เนี่ย เออ ยังไม่ตายอยู่เลยเด้ สิโตนเนาะ แต่เฮ็ดซะได้ เป็นอาหารเนาะจ้ะ โอ้ โอ้ ผมจุ่ม ผมจุ่ม ให้น้ำลายไหล <coughs> เผ็ด อาจ้า นี่กะเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผ็ดอยู่ <sighs> ต้องไปหาน้ำกินก่อน เผ็ดบ่ไหว จ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ อันเมนูก้อยกุ้ง เมนูก้อยกุ้งเนาะ คันผู้ใดมักคลิปนี้กะกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยจ้ะ ตอนนี้ขอลาไปกินน้ำก่อน เหงื่อ เบิ่งมันบ่แดงเด้ แต่แม่เผ็ดคัก จ้า ฝาก จ้า กะฝากติดตามคลิปต่อไปนะจ้า ว่าสิเอาหยังมากินเอมเนาะ กะสิเรียกน้ำย่อยให้อยากกินข้าวอยู่แล้ววะเนาะ จ้า กลับไปแล้วจ้า บ๊ายบาย